สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในวันเสาร์ที่ 29 มกราคม 2021 นะครับ ก็กำลังจะหมด 1 เดือนแรกนะครับของปีไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวดัชนี ของ DOW JONES กันก่อนนะครับ เหมือนเดิมก็คือผมใช้กราฟ W หรือกราฟรายสัปดาห์นะครับ เส้น 25 คือเส้นสีส้ม 50 สัปดาห์คือเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีเหลืองคือเส้น 100 วัน100 สัปดาห์นะครับ ม่วงก็คือเส้น 200 สัปดาห์นะครับ พอเรามา zoom in ดูนะครับ เราก็พบว่าตอนนี้ ราคาดัชนีของตัว DOW JONES นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ <coughs> 34,725 นะครับ ทีนี้หลักการก็คือว่ามันมีการ ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เทียบกับจุดสูงสุดที่ประมาณเกือบ 37,000 ตอนนี้แผนการก็คือว่าถ้าเกิดสมมติใครกำไรมาเยอะแล้วเนี่ยครับ คือกราฟเนี่ยมันเสียทรงก็คือ มันหลุดเส้น <coughs> 25 สัปดาห์มาแล้ว ตอนนี้คือมันถ้าเราซูมอินใกล้ๆนะครับ มันอยู่ แถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ ซึ่งมีความเสี่ยงเหมือนกันที่ถ้าเกิดมันยืนไม่อยู่นะครับ มันก็จะตกลงมาสู่ระดับ 33680 แล้วก็ 32700 นะครับ กลยุทธ์แรกก็คือถ้าเกิดใครอยากจะล็อกกำไรออกก็สามารถล็อกได้นะครับ ถ้าเกิดกำไรอยู่แล้วนะครับ สำหรับกลยุทธ์ที่ 2 ก็คือให้ซื้อตามแนวรับสำคัญนะครับคำถามคือแล้วแนวรับไหนมันสำคัญนะครับ เราเห็นว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่มีการลงมาพักหลายทีนะครับ ก็คือ 33680 นะครับ อีกทีก็จะเป็นแนวนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นเหมือนตรง 33680 เท่าไหร่ ทีนี้ถ้ากรณีเกิดมีความวิตกกังวลความกลัวกันมากนะครับ เรื่องของเงินเฟ้อ เยอะแล้วก็ดอกเบี้ยก็จะขึ้นแบบรุนแรงหลายครั้งหลายรอบ แล้วก็ขึ้นค่อนข้างเป็นจำนวนเรทค่อนข้างจะเยอะเนี่ย เราก็จะมามองเป็นแนวรับใหญ่นะครับ ที่อยู่ช่วงโซนข้างล่างนี้ลงไปนะครับ ก็คือช่วงประมาณสัก 30,000 ถ้วนโดยประมาณนะครับโซนนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 จุดนี้นะครับในการเข้าซื้อสัป DOW JONES นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ S&P500 นะครับ S&P500 ทรงคล้ายๆกับ DOW JONES นะครับ ก็คือว่า มีการปรับตัวลงมาช่วงหนึ่งนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจนกราฟเนี่ยเสียทรงหลุดเส้น 50 แต่ว่าสุดท้ายก็ปิดยืนเหนือได้ ในเส้นของคือตรงนี้ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น 50 สัปดาห์นะครับ ถ้าเรามา zoom in ใกล้ๆนะครับ ก็พบว่าตอนนี้อยู่ที่ 4431 ใช่ไหมครับ ทีนี้แนวรับล่ะเป็นยังไง หลักการเหมือน DOW JONES นะครับ ใครกำไรอยู่แล้วอยากจะลดความเสี่ยงลดพอร์ตลงก็ลดได้นะครับ ส่วนกรณีถ้าเกิดจะรับนะครับ ก็จะเห็นแนวรับตรงนี้นะครับที่ 4,300 นะครับ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญแนวหนึ่งนะครับ ต่อมาถ้าเกิดหลุดล่ะหลุดจะไปไหนนะครับ จากตรงนี้เนี่ยถ้าหลุดเนี่ยผม มีอยู่ 2 จุดนะครับที่น่าสนใจคือจุดนี้ 4,125 โดยประมาณนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแถวๆโซนนี้ก็คือ 3,850 3,800 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ก่อน 3,850 นะครับ ที่ตัว S&P 500 น่าจะพอไปกองกันอยู่ได้นะครับ หากมีการลดลงถึง 3,850 จริงเนี่ย มันน่าจะมีการปรับฐานเป็นระดับประมาณสัก 20% ได้นะครับ ก็จะเข้าสู่ภาวะตลาดหมีทันที แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ สรุปคือ S&P 500 ยังไม่เข้าตลาดหมีนะครับ ต้องต่ำกว่า 3,850 โดยประมาณนะครับ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะรอลุ้นแบบอ่ะฉันอยากจะถือเงินสดไว้รอซื้อนะครับ ก็มาลุ้นที่ 3850 แล้วกันครับสำหรับ คนที่ชอบลงทุนในกองทุนที่ล้อไปตามดัชนี S&P 500 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ NASDAQ หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับ 2 ดัชนีนั้นนะครับ NASDAQ หุ้นเทคเนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เกิดแท่งแดงยาวแบบนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ เสียทรงขาขึ้นนะครับ ทีนี้ ตัวต่อมาคือแนวรับที่ผมตีไว้เนี่ยดันถึงพอดีนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับ ก็คือ 13,075 นะครับ ตรงนี้ 13,075 ที่ NASDAQ สามารถรับอยู่นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับ เพราะงั้นผมจะให้ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าใครชอบ NASDAQ ตรงนี้ซื้อได้นะครับ 10,000 ถึง 10,075 13,000 ถึง 13,075 ตรงนี้น่าสนใจนะครับ แล้วถ้าหลุดล่ะไปไหนต่อนะครับ ถ้า NASDAQ หลุดเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปโซนแถวๆนี้ครับ ช่วงนี้แล้วกันครับกะเอาอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 11,279 หรือ 11,200 11,300 แล้วกัน เลขกลมๆง่ายดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว NASDAQ ตัวต่อไปที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือ RUSSELL2000 นะครับ ซึ่งเป็นเน้นหุ้นเล็ก ทั้งหมด 2,000 ตัวนะครับ มันก็จะเหมือนกับคล้ายๆภาพของตัว NASDAQ ใช่ไหมครับ คือ ลงไปอ่ะผมให้ดู NASDAQ รอบเผื่อใครลืม NASDAQ เนี่ยลงไปใกล้เจาะเส้นสีเหลืองแล้ว เส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์นะครับ แต่ว่าไม่ถึงนะ ขึ้นมาก่อน ขณะที่ RUSSELL2000 ไปแล้วจ้า ก็คือลงไปแต่เส้น 100 พอดีนะครับ เส้น 100 สัปดาห์ แล้วก็มีแรงซื้อกลับ ขึ้นไปแล้วก็มีแรงตบลงมาอีกทีครับ แรงขาย ก็กลายเป็นว่ามันมาหยุดแถวๆเส้นแนวรับที่ผมตีไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1955 จุดนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยคำถามคือน่าซื้อไหม ผมว่าน่าซื้อนะ เป็นจุดสำหรับคนที่ชอบหุ้นเล็กเนี่ยน่าเข้าซื้อแหละ เพราะว่ามันลงมาเยอะ อีกจุดหนึ่งถ้าหลุดนะครับ ก็จะมามองกันที่นี่เลยครับ แถวๆตรงโซนนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 1745 ถึง 1715 นะครับ ตรงนี้นะ ผมเขียนไว้ให้แล้วกัน 17 1730 แล้วกันนะครับ เลขแบบตรงกลางพอดี นี่นะ แนวรับนี่นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ในการแบ่งไม้เข้าซื้อแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับดัชนีในฝั่งอเมริกานะครับ ต่อมาเราข้ามกันมาดูที่ จีนกันบ้างนะครับ ของตัวจีนอย่าง ดัชนีCSI 300นะครับ หลุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลุดอันนี้นะครับ หลุดแนว trend line ที่ผมเคยตีไว้นะครับ หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามคือหลุดแล้วยังไงต่อนะครับ หลุดแบบนี้ก็จะ มีแนวโน้มที่จะลงมาทดสอบนะครับ ที่ใครฟังผมตอนนั้นว่าถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้นะครับ มันจะมี ตอนนี้อยู่ที่ 4641 ใช่ไหมครับ ก็คือ 4650 เนี่ยแถวๆเนี้ยโซนเนี้ยมันหลุด แต่ว่า ต้องดูว่ามันหลุดแล้วมันมีแรงซื้อกลับไหมนะครับ ถ้ามีแรงซื้อกลับนี่ก็น่าสนใจว่าจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นนะครับ งั้นถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยโซนต่อไปเรามองที่ 4,400 3950 แล้วก็ 3,500 ตามลำดับนะครับ ใครอยากจะแบ่ง 3 ไม้ตามนี้ก็ได้ หรือใครบอกว่าเฮ้ยไม้เราจำกัด จะรอไปซื้อที่ 3950 หรือ 3,500 ก็ได้ ซึ่งอาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ sentiment ตอนนี้คือมันลงมาเยอะมากๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อนะครับ เรามาดูพารามิเตอร์อื่นนะครับ RSI ก็ยังไม่ลงถึง 30 นะครับ ก็แปลว่าลงได้อีกนะครับ ตัว MACD ตัดลงก็เป็น sell signal นะครับ เพราะงั้นCSI 300 หรือหุ้น A share ตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับ การที่เป็นขาลง แต่ว่ามันก็ลงหมดอะทุกเจ้าก็ลงหมดนะครับ ไม่แค่ตัวจีนเท่านั้นนะครับ ทีนี้คำถามคือตอนนี้จีนเป็นตลาดหมีหรือยังนะครับ เราก็วัดจุดสูงสุดเนาะ ลงมาที่จุดปัจจุบันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็น bear market เรียบร้อย ลบ 21.81% ไปแล้วนะครับ สำหรับ CSI 300 ต่อมานะครับ เราข้ามกันมาดูที่ฮ่องกงฮั่งเส็ง Index นะครับ ฮั่งเส็ง Index ก็เหมือนกับจะมีแรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครตามข่าวเมื่อ 3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ก็คือมีแรงแท่งเขียวนะครับ ยาวปึ๊ด2แท่งนะครับ ต่อมาก็ พอมาเจอล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ สรุป3อาทิตย์ผ่านมาเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่ 23550 นะแหมลงเลขเป๊ะเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คือยังไม่เป็นขาขึ้น เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันคือขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องผ่าน step 1 2 ทะลุนะครับ แล้วก็ 3 ทะลุแนวนี้นะครับ แล้วก็ 4 เส้นค่าเฉลี่ย 200 สัปดาห์นะครับ ซึ่งยังไม่ผ่านสักเส้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น เราก็ดูว่าถ้าเกิดมันลงอย่างเงี้ยมีแนวโน้มนะครับที่ แถวๆโซนตรงเนี้ย 23096 เนี่ยอาจจะรับไม่อยู่ เพราะงั้นผมคิดว่าเรารอไปก่อนได้นะ ถ้าเกิดใครชอบไม่ต้องรีบก็ได้ ถ้าเกิดใครซื้อแล้วไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ ทยอยเข้าซื้อเพิ่มนะครับ ผมว่ารอลุ้นตรง 22,500 เนี่ย ตรงเนี้ยว่าไปถึงไหมนะครับ ถ้าถึงก็ค่อยน่าซื้ออีกไม้หนึ่งเพราะ มันน่าจะลงมาตรงเนี้ย น่าจะลงมาทดสอบแนวรับแนวนี้ได้นะครับ ต่อมาฮั่งเส็งเทคนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าฮั่งเส็งเทคเนี่ยความ peak ก็คือว่าฮั่งเส็ง Index เนี่ยขึ้นไป 2 แท่งเนาะ แล้วก็ลงมาเท่าเดิม ปรากฏฮั่งเส็งเทคลงมาหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ก็คือลงมาแล้วก็ทำจุดต่ำสุดเหมือนกับตอน 3 อาทิตย์ที่แล้ว 4 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้คือ ไม่รู้จะลบยังไงแล้วลบจนไม่รู้จะลบยังไงนะครับ คือลบอยู่นั่นแหละนะครับ ผมลองตีฟิโบนัชชีคิดดูดิ มาถึง 4.236 ได้แสดงว่าอภิมหาลงโหดมากนะครับสำหรับฮั่งเส็ง Index โดยเฉพาะฮั่งเส็งเทค เพราะงั้นถ้าลงแบบนี้ผมว่ารอไปก่อนนะครับ ไม่รีบ คือหมายถึงว่าปล่อยมันไปเถอะ คือยังไงมันก็ลงแล้วนะครับ ทีนี้คำถามคือแต่ถ้ามันลงมาตรงนี้จะลงไหน ผมลองปรับใหม่แล้วนะ กลยุทธ์ใหม่ ลองหาจุดที่มันน่าจะเป็น จุดที่ลงได้อีกนะครับ ผมลองใช้อันนี้แล้วกันนะ ฟิโบอันนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองในการปรับ Fibonacci retracement ใหม่นะครับ คือตอนนี้มันจะเป็นถึง golden ratio ที่ 5230 ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามันจะลงไปอีกเนี่ย มันก็น่าจะลงไปถึง 4265 ได้นะครับสำหรับฮั่งเส็งเทค อันนี้เป็นอาจจะลงไม่ถึงนะครับ แต่ว่ามองเป้าดูว่าถ้าเกิดมันจะลงไปอีกเนี่ย มันจะลงได้ถึงเท่าไหร่ครับ เพราะงั้นถ้าใครจะยอมถัวเนี่ย ผมว่ารอไปก่อนนะครับ ลองดูว่าถึง 4265 ตาม Fibonacci ไหมนะครับ ต่อมานิเคอีนะครับ นิเคอีก็หลุดเรียบร้อยนะครับ ตรงแนวรับตรงนี้ที่ผมตีไว้ที่ 27,000 นะครับ แล้วก็ไปทดสอบที่เส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์ แต่ว่ารับอยู่นะครับ มีแนวซื้อ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ทำให้ปิดตลาดที่ 26717 แต่อย่างไรก็ตามแต่หลุดแนวรับ 27,000 ที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ แต่ว่าถ้าเราดูตรงนี้นะครับ เส้นขีดตรงนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นแนวรับที่คนเคยซื้ออยู่พักหนึ่งนะครับ ประมาณ 3-4 สัปดาห์ก่อนนะครับ ในช่วงประมาณ December 2020 อยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับ เพราะงั้นถ้าใครนะครับจุดนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ แล้วก็ยังชอบญี่ปุ่นนะครับ ก็ยังสามารถพิจารณาเข้าที่ 26,000 ได้นะครับอ่ะผมเพิ่มให้จุดหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ 26,000 จุด จุดนี้นะครับ ก็ผมว่าพอเข้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อที่ 27,000 แล้วก็ไม่เป็นไรก็รอไปก่อนคำถามคือว่าถ้ามันลงอีกได้ไหม ก็ลงได้นะครับ ไม่ได้แบบว่ามันจะไม่ลงเลยนะครับ ถ้ามันลงอีกผมตีแนวรับตรงนี้ไว้นะครับ จะอยู่ที่ 24,200 นะครับอ่ะถ้าลงไปอีกนะครับเราก็แบ่งไม้อันละกันนะครับว่าเราจะเข้า 26,000 หรือ 24,200 นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับ ข้ามมาที่เกาหลีนะครับ เกาหลีนี่ชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นขาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ตลาดหมีไหมเรามาดูกันนะครับ เกือบตลาดหมีนะครับ 19.65 ยังไม่ตลาดหมี เพราะว่าปิดที่ 2,663 จุด แต่ว่าถ้าปิดที่ 2,650 จุดจะเป็นตลาดหมีทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปคือตลาดหมีเกาหลีเนี่ยจะเป็นที่ต่ำกว่า 2,650 ซึ่งผมให้ซื้อตอนที่ 2,600 ใช่ไหม 2,600 จุด อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดหลุดลงมา ก็ตามนี้เลยครับ ถ้าใครอยากได้นะ ก็เข้าที่ 2,600 จุดเหลืออีก 60 จุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็น 2,450 จุด ในแนวรับเกาหลีนะครับ ซึ่งต้องอย่าลืมว่าแนวรับเกาหลีเนี่ยคือกองทุนเกาหลีเนี่ยจะมีซัมซุงหรือว่าพวกกลุ่มส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะครับ ถ้าใครคิดว่าอุตสาหกรรมนี้ยังพอไปต่อได้นะครับ แม้โอเคจะมีเรื่องปัญหาเรื่อง supply chain อะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่มันก็จะมีผลกระทบในระยะสั้นแต่ระยะยาวที่เราต้องการเซมิคอนดักเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มากอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงระยะยาวเนี่ยมันยังพอไปได้อยู่ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าเกาหลีมันขึ้นมาเยอะมาก เพราะงั้นอันนี้มันคือเป็นการปรับตัวลดลง ตามสัญญาณทางเทคนิคซึ่งยังไม่มีสัญญาณขาขึ้นเลยนะครับในตรงบริเวณณจุดปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะเราข้ามมาที่อินเดียนะครับ อินเดียนี่ทรงไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คือหมายถึงว่าขึ้นลงขึ้นไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ แล้วก็ลงมาอีกเป็นแท่งยาว2แท่งแดงๆเลยนะครับ แบบนี้ทรงไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันอยู่มาที่ 57,200 นะครับ ณ จุดนี้เนี่ยมันจะมีแนวรับที่แกร่งแนวหนึ่งอยู่ที่ประมาณแถวๆสัก 55,000 โดยประมาณนะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดแล้วผมว่าไหลลงไป 52,500 เลยครับ ทีนี้ถ้าใครใจเย็นพอนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อที่จุด 52,500 นะ จุดนี้ จุดแรกนะครับ มาที่ 2 ซื้อที่ 47,200 นะครับ จุดนี้ 47,000 อ่ะ 47,000 ทั่วแล้วนะครับ เอาเลขกลมๆจำง่ายดี 47,000 นะครับ กับ 52,500 นะ เพราะว่าซื้อตอนนี้มันดูราคามันสูงไปครับ รอลุ้นที่ 52,000 ดีกว่าสำหรับอินเดียนะครับ ส่วนใครซื้อ 57,000 ไปแล้วตามที่ผมพอก็ใครอยากจะทยอยลดสัดส่วนลงเพราะว่าคิดว่ามันจะลงก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครคิดว่าไม่เป็นไรทยอยสะสมไปเรื่อยตามแนวรับก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใครกำไรมาตั้งเยอะแล้วผมว่ารินออกบ้างก็ดีนะครับ อาจจะออกสัก 20% 50% แล้วแต่นะครับ ต่อมามาดูที่ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับ แม้ว่าจะมี sentiment ที่ทำให้เราปิดลบ 2 สัปดาห์ติดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่มันยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ คือมันยังไม่หลุด 1611 นะครับสำหรับความคิดผมนะ มันยังไปต่อได้ เพราะงั้นถ้าใครอยากจะเก็บของนะครับ ใครอยากจะซื้อจริงๆเนี่ย ผมว่าต้องรอให้มันหลุด หลุดแล้วก็ไปรอนู่นเลยครับ 1,557 หรือ 1,465 ตรงตามแนวรับตรงนี้นะครับ ที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างโอเค ถามว่าใครอยากจะขายขายได้ไหม ตรงนี้ก็ขายได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ขึ้นมาตรงถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับ เพราะงั้นจะขายตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะขายให้ตอนที่มันหลุดมาก็ได้ เพราะว่าเวลาขายแล้วมันหลุดเนี่ย มันก็จะหลุดแบบเป็นแผงยาวเลยก็ได้นะครับสำหรับดัชนีหุ้นไทยนะครับ ต่อมา VN30 นะครับ เวียดนามที่หลายๆคนก็ลงทุนกันอยู่ มันจะทรงคล้ายๆกับอินเดียนะครับ แต่ว่าอินเดียคือมันมีแท่งแดง 2 แท่งใช่ไหม แต่เวียดนามมี 3 แท่ง แต่สุดท้ายเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีแท่งเขียวมานะครับ แล้วก็ปิด เขาเรียกว่าใหญ่มีความสูงนะครับ ใหญ่ปิดแท่งแดงด้านซ้ายได้นะครับ แบบนี้ถือว่ายังไปต่อได้ แม้ว่าแรงขึ้นอาจจะหมดแล้วนะครับ คือผมแนะนำว่าถ้าใครกำไรมาเยอะเวียดนามเนี่ย ผมว่าจะรินออกบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงขึ้นต่อแล้วครับ และในสภาวะแบบ sentiment ทั่วไปตอนนี้มันเป็นภาวะข่าวลบทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าใครรู้สึกว่ายังอยากเก็บกำไรได้บ้างอยู่ ก็สามารถทยอยขายเวียดนามไปบางส่วนก็ได้นะครับ ในการ take profit ออก ไม่ต้องขายทั้งหมดก็ได้ หรือใครบอกว่าเอ้าไม่หรอกเดี๋ยวมันก็ขึ้นต่อ เพราะว่าพื้นฐานดีปัจจัยในตลาด frontier market อย่างเวียดนามไม่น่ากระทบเยอะ แบบนั้นจะถือต่อก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ ส่วนใครอยากซื้อเนี่ยผมก็เหมือนเดิมนะครับ จุดแรกก็คือ 1425 เหมือนเดิมนะครับ จุดที่ 2 ก็ลงมาที่ประมาณสัก 1,200 ถ้วนโดยประมาณนะครับสำหรับเวียดนาม แต่ว่าถ้าใครไม่อยากซื้อตรงนี้จะมารอซื้อแถวๆสัก 1,350 ก็ได้ แล้วแต่ครับจะซื้อที่ 1,425 หรือ 1,355 ก็ได้เลือกเอาระหว่างจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าเก็บคือประมาณ 1,200 ถ้วนนะครับ ดัชนีประเทศสุดท้ายก็คือยุโรปนะครับ ยุโรปเนี่ยทรงเสียเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ แทบไม่เสียเลยเพราะอะไร เพราะว่าแม้ว่าจะมีไส้เนี่ยหลุดลงมาต่ำกว่าเส้น 50 แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับ แต่ก็จะไปชนกับแนวต้านด้านบนเส้น 25 สัปดาห์ แต่ยังไงก็ตามแต่มันก็ ยังโดนแรงเทขายอยู่นะครับ แต่ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าให้สังเกตตรงนี้ อันนี้นะครับ ผมตีเพิ่มแล้วกัน มันเริ่มมีเทรนที่เด่นชัดขึ้นอันนี้นะครับ คือถ้า อนาคตเนี่ยไอแท่งเนี่ยไม่สามารถทะลุแนว trend line ตรงนี้ไปได้นะครับ มีสิทธิ์นะครับที่ยุโรปจะแปรเปลี่ยนเป็นขาลงระยะต่อมาก็ได้ อันนี้คือเป็นแนวข้อสังเกต แต่ว่าถ้ายังไงก็ตามแต่ยังสามารถเกาะขอบบนนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับเกาะขอโทษครับเกาะขอบล่างนะครับ ของเทรนด์ความชันที่เป็นบวกอย่างเงี้ยขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ย มันก็ยังพอไปต่อได้สำหรับหุ้นยุโรป หลักการก็เหมือนกันใครกำไรมาเยอะแล้วอยากจะรินขายบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีปัจจัยหลายอย่าง ยิ่งสงครามยูเครนที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือเป็นความตึงเครียดที่ตึงไปตึงมาไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรหุ้นก็ดีก็เป็นไปได้อีกนะครับ ต่อมา Sto 600 ก็ภาพไม่ต่างกันนะครับ คือผมว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือ มีการปรับตัวลงนะครับของตัวดัชนี แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ แต่ว่า พอชน 25 ปุ๊บก็โดนเทขายลงมานะครับ หลักการก็จะเหมือนกันก็คืออ่ะผมลืมพูดตรงนี้ไป คือถ้าเกิดอยากจะซื้อนะครับ อยากจะซื้อของตัวยุโรปเนี่ยผมมองว่าประมาณ 4,000 ถ้วนน่าสนใจนะครับ อีกจุดหนึ่งคือ 3650 นะครับ เหมือนเดิมหลักการเดิม 4,000 กับ 3650 นะครับ ส่วนถ้าเป็น ตัว Sto 600 นะครับ ก็จะเป็น ถ้าอยากขายขายได้เลย ถ้าเกิดอยากจะซื้อเพิ่มก็จะมี 452 นะครับ 450 ประมาณนี้ อีกโซนหนึ่งก็คิดว่า น่าจะเป็นโซนนี้ครับ 433 นะครับ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็น 410 โดยประมาณ ก็จะมี 410 435 แล้วก็ แถวๆโซนนี้ครับ 45 450 โดยประมาณนะครับสำหรับ Sto 600 ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับดัชนีทั้งหมดนะครับ ที่เป็นตัวดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ในคลิป หน้าสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ว่ามุมมองดัชนีในการเข้าซื้อลงทุนกองทุนเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับ ตัวคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย8หัวข้อใหญ่8หัวข้อย่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็นในกรอบ 5 หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ที่ผมว่าจำเป็นมากๆอาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับ ดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่ 2 ก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟรู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกัน หรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวเราเองนะครับ เพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ จะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ผมแบ่งออกมาเป็น 4 หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ คือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางนะครับ เงินเฟ้อ อัตราการจ้างงานนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนนะครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับ ว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุน กลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ 3.2 หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่น กลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business ของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่4นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆไม่ว่าจะเป็น MACD RSI เนี่ยเคยได้ยินเอ๊ะมันคืออะไรอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่5นะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ 200 บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ 4 ก็คือ 4 ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น 800 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง QR code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ